ท่วมหน้าเมื่อมีคำถาม หัวอกมาดามคำถามเหมือนน้ำทิ่มใจ อยากมีคือเขา แต่วาสนาบ่ได้ สู่มามีเพียงหัวใจ บ่อยากเว้าหลายชีวิตมาดาม ขอบคุณคุณสมใจนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราอยู่กันอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก่อนก่อนจะล่ำลากันคืนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ ไปข้างนอกกลับมาก็มาทำกับข้าว กินข้าวพูดคุยกันแล้วก็มาร้องเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะคุณวิรัตขอบคุณนะคะ น้ำตาท่วมหน้าเมื่อมีคำถามหัวอกมาดามคำถามเหมือนน้ำทิ่มใจ อยากมีคือเขา แต่วาสนาบ่ได้ สู่มามีเพียงหัวใจ บ่อยากเว้าหลายชีวิตมาดาม ได้โปรดอย่าเว้าใส่หลาย สู่มาพอตาย ชีวิตมาดาม เพลงนี้มันโดนใจจริงๆนะทุกคน คือแบบพี่อรวีชอบมาก เดี๋ยวพี่ขอร้องเพลงเอ่อเมียฝรั่งต้องสู้นะ เพลงนี้ก็มีน้องๆหลายท่านชอบนะคะ โดยเฉพาะน้องโบนะ น้องโบ ยู เอส เอ นะ ชอบมากนะคะ แล้วก็หวังว่าก็บอกผ่านเสียงความคิดถึงผ่านเสียงเพลงไปให้แล้วกันนะคะ เมียฝรั่งต้องสู้นะ มอบให้กับมาดามทุกคนเลยนะคะ มาดามก็คือสรรพนามที่คนอื่นเขาชอบเรียกเรานะ ที่จริงเราไม่ชอบคำนี้นะ แต่เราก็คนเขาเรียกเรานะ ก็เป็นสรรพนามที่เรามองดูแล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ <laughs> คำว่ามาดามนะจ๊ะ แต่นะ มันก็เป็น คือพอเรามาแต่งงานกับฝรั่งแล้วนะ เราก็ถูก เอ่อ เขียนคำว่ามาดามมาตรงที่หน้าผากแล้วนะ สาวเมืองอีสานจากบ้านมานาน ทำงานไกลถิ่น เหมือนนกน้อยที่บอยบิน เช้าออกหากิน กลับมาคืนรัง มาอยู่เมืองนอกใครๆก็บอกชีวิตดีจัง เพราะคนบ่เห็นเบื้องหลัง ชีวิตรุงรังบ่ เป็นจังคือเว้า เหนื่อยท้อปนเหงาก็ต้องทนเอา ชีวิตมาดาม ได้ผัวจน คนก็เหยียดหยาม ชีวิตมาดามไผว่ามันง่าย บางมื้อนั่งท้อก็ต้องไปต่อห้ามเจ็บห้ามตาย ครอบครัวรอกินมากมาย อยากขอบรรยายความในใจให้ฟัง อยากเว้าดังๆ เมียฝรั่งก็มีหัวใจ คนเว้าดูถูกมากมาย ใส่บ้านหลังใหญ่ ใส่รถคันโก ใส่ไฮ่ใส่นา ใส่ทองคือบ่ใส่ทอโซ ชีวิตมาดามบ่โก แต่งตัวโลโล คำว่าโกบ่มี เว้าจากใจอีหลี คนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบ่ออก ก็เลยอยากบอก อยากเว้าให้ฟัง ลำบากเพียงไหน ก็ต้องทนไปเพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีสุอย่าง มาเด้อมาฟังสิได้เข้าใจ สวัสดีจ้า พี่สมพรสวัสดีค่ะ